มาตรา สองเก้าศูนย์ ถ้าการชำระหนี้เป็นการอันจะแบ่งกันชำระได้ และมีบุคคลหลายคนเป็นลูกหนี้ก็ดี มีบุคคลหลายคนเป็นเจ้าหนี้ก็ดี เมื่อกรณีเป็นที่สงสัย ท่านว่า ลูกหนี้แต่ละคนจะต้องรับผิดเป็นส่วนเท่าๆกัน และเจ้าหนี้แต่ละคนก็ชอบที่จะได้รับเพียงส่วนเท่าๆกัน มาตรา สองเก้าหนึ่ง ถ้าบุคคลหลายคนจะต้องทำการชำระหนี้โดยทำนองซึ่งแต่ละคนจะต้องชำระหนี้สิ้นเชิงไซร้ แม้ถึงว่าเจ้าหนี้ชอบที่จะได้รับการชำระหนี้สิ้นเชิงได้แต่เพียงครั้งเดียว กล่าวคือเป็นลูกหนี้ร่วมกันก็ดี เจ้าหนี้จะเรียกชำระหนี้จากลูกหนี้คนใดคนหนึ่งโดยสิ้นเชิงหรือแต่โดยส่วนก็ได้แล้วแต่จะเลือก แต่ลูกหนี้ทั้งปวงก็ก็ยังคงจะต้องผูกพันกันทั่วทุกคนจนกว่าหนี้นั้นจะชำระเสร็จสิ้นเชิง มาตรา สองเก้าสอง วรรคแรก การที่ลูกหนี้ร่วมกันคนหนึ่งชำระหนี้นั้นย่อมเป็นประโยชน์แก่ลูกหนี้คนอื่นๆด้วยวิธีเดียวกันนี้ท่านให้ใช้บังคับแก่กรณีที่การใดๆอันพึงกระทำแทนการชำระหนี้ การวางทรัพย์สินแทนการชำระหนี้ และการหักกลบลบหนี้ด้วย วรรคสอง ลูกหนี้ร่วมกันคนหนึ่งมีสิทธิเรียกร้องอย่างใด ลูกหนี้คนอื่นจะเอาสิทธินั้นไปใช้หักกลบลบหนี้หาได้ไม่ มาตรา สองเก้าสาม การปลดหนี้ให้แก่ลูกหนี้ร่วมกันคนหนึ่ง ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์แก่ลูกหนี้คนอื่นๆ เพียงเท่าส่วนของลูกหนี้ที่ได้ปลดให้เว้นแต่จะตกลงกันเป็นอย่างอื่น มาตรา สองเก้าสี่ การที่เจ้าหนี้ผิดนัดต่อลูกหนี้ร่วมกันคนหนึ่ง ย่อมได้เป็นคุณประโยชน์แก่ลูกหนี้คนอื่นๆด้วย มาตรา สองเก้าห้า วรรคแรก ข้อความจริงอื่นใด นอกจากระบุไว้ในมาตรา สองเก้าสอง ถึง สองเก้าสี่ เมื่อเป็นเรื่องท้าวถึงตัวลูกหนี้ร่วมกันคนใด ย่อมเป็นไปเพื่อเป็นคุณและโทษเฉพาะตัวลูกหนี้นั้น เว้นแต่จะปรากฏว่าขัดต่อสภาพหนี้นั้นเอง วรรคสอง ความที่ว่ามานี้ เมื่อกล่าวโดยเฉพาะก็คือว่าให้ใช้แก่การให้คำบอก การผิดนัด การหยิบยก ความผิด การที่การชำระหนี้นั้นเป็นอันพ้นวิสัยแก่ฝ่ายลูกหนี้ร่วมกันคนหนึ่ง การกำหนดอายุความ หรือการที่อายุความสะดุดหยุดลง และการที่สิทธิเรียกร้องเกลื่อนกลืนกันไปกับหนี้สิน มาตรา สองเก้าหก ในระหว่างลูกหนี้ร่วมกันทั้งหลายนั้น ท่านว่าต่างคนต่างต้องรับผิดในส่วนเท่าๆกันเว้นแต่จะได้กำหนดไว้เป็นอย่างอื่น ถ้าในส่วนที่ลูกหนี้ร่วมกันคนใดคนหนึ่งจะพึงชำระนั้นเป็นอันจะเรียกเอาจากคนไม่ได้ไซ ยังเหลือจำนวนอยู่เท่าไหร่ ลูกหนี้คนอื่นๆ ซึ่ง ซึ่งจะต้องออกส่วนด้วยนั้นก็จะต้องรับใช้ แต่ถ้าลูกหนี้ร่วมกันคนใดเจ้าหนี้ได้ปลดให้หลุดพ้นออกจากหนี้อันร่วมนั้นแล้ว ส่วนที่ลูกหนี้คนนั้นจะต้องจะพึงต้องชำระหนี้ก็จะตกเป็นพับแก่เจ้าหนี้นั้นไป มาตรา สองเก้าเจ็ด ถ้าในสัญญาอันใดอันหนึ่งซึ่งมีบุคคลหลายคนร่วมกันผูกพันตนอันจะกระทำการชำระหนี้ไส หากกรณีเป็นที่สงสัยท่านว่าบุคคลเหล่านั้นจะต้องรับผิดเป็นลูกหนี้ร่วมกัน แม้ถึงว่าจะแบ่งกันชำระหนี้ได้